ถ้าวันหนึ่ง ประเทศที่เคยเจอภัยนิวเคลียร์ร้ายแรงที่สุดในโลก กลับมาบอกว่าเราจะเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกครั้ง คุณจะรู้สึกยังไง ใช่ครับ ญี่ปุ่น ประเทศที่เคยผ่านเหตุการณ์ฟุกุชิมะ วันนี้กำลังจะเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ไม่ใช่แค่โรงหนึ่ง แต่คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากปิดมันไปเกือบ สิบห้า ปีเต็ม ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวธรรมดา เพราะมันทำให้ทั้งโลกต้องหยุดแล้วหันมามองพร้อมกัน คำถามคือ หนึ่ง. มันปลอดภัยจริงไหม สอง. หรือญี่ปุ่นกำลังเสี่ยงกับฝันร้ายรอบใหม่ สาม. แล้วการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนอนาคตพลังงานโลกไปทางไหน บางคนบอกว่านี่คือทางรอดด้านพลังงาน แต่บางคนบอกว่านี่คือการพนันกับความปลอดภัยของผู้คนทั้งประเทศ วันนี้ผมจะพาคุณไล่เรียงทุกมุม ตั้งแต่ทำไมญี่ปุ่นต้องทำ ใครเห็นด้วย ใครไม่เห็นด้วย และที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ คลิปนี้อาจทำให้คุณมองนิวเคลียร์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไปดูกันครับ
ทีนี้เรามาไล่กันทีละจุดว่าทำไมข่าวนี้ถึงไม่ใช่แค่ข่าวของญี่ปุ่น แต่เป็นข่าวที่ทั้งโลกต้องจับตา โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นกำลังจะเปิด มีชื่อว่าคาชิวาซากิคาริวะ อยู่ในจังหวัดนิงาตะ ถามว่าใหญ่แค่ไหน มันคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่ใหญ่เฉพาะญี่ปุ่นนะ แต่ใหญ่ที่สุดในระดับโลก กำลังผลิตของมันอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เมกะวัตต์กว่าๆ แปลเป็นภาษาคนง่ายๆ คือ จ่ายไฟให้บ้านเรือนหลายสิบล้านหลัง หรือเทียบได้กับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หลายโรงรวมกัน และที่สำคัญ โรงไฟฟ้าแห่งนี้ไม่ได้ปิดเพราะธุรกิจไม่ดี แต่ปิดเพราะเหตุการณ์ที่โลกจำไม่ลืม ปี สองพันสิบเอ็ด ญี่ปุ่นเจอแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ตามมาด้วยสึนามิ แล้วก็เกิดวิกฤตฟุกุชิมะ ซึ่งเปลี่ยนภาพลักษณ์ของนิวเคลียร์ไปตลอดกาล หลังจากวันนั้น ญี่ปุ่นแทบจะหยุดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งประเทศ ความกลัว ความไม่ไว้ใจ มันฝังอยู่ในความทรงจำของคนญี่ปุ่นมาจนถึงวันนี้ ลองคิดดูนะครับ ประเทศที่เคยเจ็บหนักขนาดนั้น วันนี้กลับมาบอกว่าเราจะเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกครั้ง แค่นี้ก็น่าตกใจแล้ว แต่ที่ทำให้เรื่องนี้ใหญ่กว่าเดิมคือ มันไม่ใช่แค่การเปิดโรงไฟฟ้า แต่มันคือการประกาศทิศทางพลังงานของญี่ปุ่น การท้าทายความกลัวจากอดีต และอาจเป็นสัญญาณให้ประเทศอื่นทั่วโลก เพราะถ้าญี่ปุ่น ประเทศที่เคยเจอภัยนิวเคลียร์โดยตรง ยังเลือกกลับมาใช้นิวเคลียร์ ประเทศอื่นจะคิดยังไง นี่แหละครับ เหตุผลที่ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวธรรมดา และทำไมคำว่าคาชิวาซากิคาริวะ ถึงทำให้ทั้งโลกต้องหยุดมอง แต่คำถามสำคัญคือ ญี่ปุ่นจำเป็นต้องทำขนาดนั้นจริงไหม
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดเหมือนกันว่า เฮ้ย ญี่ปุ่นไม่กลัวจริงเหรอ ทั้งที่เคยเจอฟุกุชิมะมาแล้ว ทำไมยังกล้ากลับมาอีก คำตอบคือ ญี่ปุ่นอาจไม่ได้อยากทำ แต่เขาจำเป็นต้องทำ อย่างแรกเลยคือเรื่องพลังงานไม่พอ หลังฟุกุชิมะ ญี่ปุ่นปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไปเกือบทั้งประเทศ ผลที่ตามมาคืออะไร ต้องนำเข้า น้ำมัน ก๊าซ ถ่านหิน จากต่างประเทศแทบทั้งหมด และพอโลกเจอสงคราม วิกฤตราคา ความไม่แน่นอนด้านพลังงาน ค่าไฟในญี่ปุ่นก็พุ่ง ต้นทุนภาคอุตสาหกรรมก็สูง เศรษฐกิจที่อ่อนอยู่แล้วก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีก ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากรพลังงานในประเทศแทบเลย ถ้าไม่พึ่งตัวเองก็ต้องพึ่งคนอื่นตลอด และนั่นคือเหตุผลแรก ความมั่นคงทางพลังงาน เหตุผลที่ สอง คือเรื่องคาร์บอนและโลกร้อน ญี่ปุ่นให้คำมั่นกับโลกว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จะไปให้ถึง Net Zero แต่ปัญหาคือพลังงานหมุนเวียนอย่างแสงแดด ลม มันยังไม่เสถียรพอ โดยเฉพาะกับประเทศอุตสาหกรรมหนักอย่างญี่ปุ่น นิวเคลียร์เลยถูกมองว่าเป็นพลังงานที่ผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่อง ไม่ปล่อยคาร์บอน และรองรับความต้องการไฟฟ้าจำนวนมหาศาล รัฐบาลญี่ปุ่นตั้งเป้าเลยนะครับว่าภายในอีกไม่กี่สิบปี พลังงานนิวเคลียร์จะกลับมามีสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของไฟฟ้าทั้งประเทศ พูดง่ายๆ คือถ้าไม่มีนิวเคลียร์ เป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศแทบจะเป็นไปไม่ได้ เหตุผลที่ สาม และผมว่ามันสำคัญมาก คือเรื่องเศรษฐกิจและการแข่งขันระดับโลก โลกกำลังเข้าสู่ยุค เอ ไอ Data Center รถยนต์ไฟฟ้า ทั้งหมดนี้ใช้ไฟฟ้ามหาศาล และต้องเป็นไฟฟ้าที่เสถียร ถ้าญี่ปุ่นผลิตไฟฟ้าเองไม่ได้ ต้นทุนสูงกว่าเพื่อน บริษัทก็อาจย้ายฐานผลิต ความสามารถในการแข่งขันก็ลดลง ในมุมรัฐบาล การเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดยักษ์แบบนี้ คือการประคองประเทศในเกมเศรษฐกิจโลก แต่ตรงนี้ผมอยากชวนคิดนะครับ เหตุผลของรัฐบาลฟังดูสมเหตุสมผลมาก พลังงานมั่นคง ค่าไฟถูกลง ลดคาร์บอน แข่งขันได้ แต่คำถามคือ เหตุผลทางเศรษฐกิจมันใหญ่พอจะแลกกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยไหม เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในงบประมาณ แต่มันคือชีวิตของคนจริง ๆ และนี่แหละครับคือจุดที่สังคมญี่ปุ่นแตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งบอกว่าถ้าไม่ทำประเทศจะไม่รอด อีกฝั่งบอกว่าถ้าทำพลาดครั้งเดียว มันอาจไม่มีโอกาสแก้ตัวอีก แล้วคนในพื้นที่ที่ต้องอยู่กับโรงไฟฟ้านี้ทุกวัน เขาคิดยังไง
ทีนี้เราลองออกจากมุมของรัฐบาล แล้วมาฟังเสียงของคนที่ต้องอยู่กับโรงไฟฟ้านี้จริง ๆ บ้างครับ เพราะสำหรับคนในจังหวัดนีงาตะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์คาชิวาสกิคาริวะ ไม่ใช่นโยบายพลังงาน แต่มันคือสิ่งปลูกสร้างขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่ใกล้บ้านเขา หลายคนอาจคิดว่าเวลาผ่านมา สิบห้า ปีแล้ว คนญี่ปุ่นน่าจะลืมฟุกุชิมะได้แล้ว แต่ความจริงคือมันไม่เคยหายไปไหนเลยครับ จากรายงานข่าวล่าสุด มีการสำรวจความคิดเห็นในพื้นที่ พบว่าคนจำนวนมากยังไม่ไว้วางใจบริษัทเทปโกะซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับที่เคยดูแลโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะ สำหรับชาวบ้าน ชื่อเทปโกะไม่ได้หมายถึงผู้ผลิตไฟฟ้า แต่มันหมายถึงความผิดพลาด การปกปิดข้อมูลในอดีต และความเจ็บปวดที่ยังไม่ถูกเยียวยา มีคนในพื้นที่พูดไว้ชัดมากว่า เรายังไม่เคยได้คำตอบที่ทำให้สบายใจจริง ๆ ว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นอีกครั้ง เราจะปลอดภัย ลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ มีลูก มีครอบครัว แล้วมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ไม่ไกลจากบ้าน ต่อให้รัฐบาลบอกว่าปลอดภัยขึ้น ระบบดีกว่าเดิม มาตรฐานสูงที่สุดในโลก แต่ในหัวคุณจะไม่ถามเลยเหรอว่า แล้วถ้ามันพลาดอีกครั้งล่ะ ที่น่าสนใจคือ เสียงคัดค้านในญี่ปุ่นไม่ได้มาในรูปแบบความรุนแรง ไม่ได้โวยวายเสียงดัง แต่มันเป็นความกังวลเงียบๆ เป็นความไม่สบายใจที่ฝังอยู่ลึกมาก หลายคนบอกว่า ต่อให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุจะน้อยมาก แต่ถ้ามันเกิดขึ้น ผลลัพธ์มันรุนแรงเกินจะรับได้ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับ รัฐบาลพูดเรื่องสถิติ เทคโนโลยี มาตรฐานความปลอดภัย แต่ประชาชนพูดเรื่องความรู้สึก ความทรงจำ และความเชื่อใจ และสองอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน คุณอาจสร้างโรงไฟฟ้าที่ปลอดภัยที่สุดในโลกได้ แต่ถ้าคุณสร้างความเชื่อใจไม่ได้ ความกลัวก็ยังอยู่ บางคนในนีงาตะถึงกับบอกว่า พวกเราไม่ได้ต่อต้านพลังงานนิวเคลียร์ แต่เรากลัวว่าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ คำพูดนี้แรงมากนะครับ เพราะมันสะท้อนว่า คนกลัวไม่ใช่แค่รังสี แต่กลัวว่าจะไม่มีใครรับผิดชอบตอนเกิดปัญหา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครั้งนี้ ถึงไม่ใช่เรื่องเทคนิคหรือเรื่องตัวเลขพลังงาน แต่มันคือเรื่องความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชน เรื่องบทเรียนจากอดีต และคำถามว่าเราเรียนรู้จากมันจริงหรือยัง แล้วคำถามต่อไปคือ ญี่ปุ่นทำอะไรบ้าง เพื่อทำให้โรงไฟฟ้านี้ปลอดภัยขึ้นจริง ไม่ใช่แค่พูดให้ฟังสวยๆ
มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้แล้วครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ปลอดภัยจริงแค่ไหน เพราะไม่ว่าเหตุผลด้านพลังงานจะดีแค่ไหน ถ้าคำตอบเรื่องความปลอดภัยไม่ชัด ทุกอย่างก็จบ หลังเหตุการณ์ฟุกุชิมะในปี สองพันสิบเอ็ด ญี่ปุ่นยอมรับตรงๆว่า ระบบเดิมไม่พอและประมาทเกินไป ตั้งแต่นั้นมาญี่ปุ่นปรับกฎความปลอดภัยนิวเคลียร์ใหม่เกือบทั้งหมด โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่อยากกลับมาเดินเครื่อง ต้องผ่านมาตรฐานใหม่ที่เข้มกว่าสมัยก่อนหลายเท่า แล้วคาชิวาซากิคาริวะทำอะไรเพิ่มบ้าง อย่างแรก เสริมระบบป้องกันแผ่นดินไหว เสริมกำแพงกันสึนามิ ระบบไฟฟ้าสำรองหลายชั้น และระบบหล่อเย็นฉุกเฉินที่ไม่พึ่งไฟฟ้าภายนอก พูดง่ายๆ คือ ต่อให้ไฟดับ ต่อให้ระบบหลักล่ม ยังมีระบบสำรองซ้อนกันอีกหลายชั้น ญี่ปุ่นยังลงทุนกับโรงไฟฟ้านี้ไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนล้านเยน เพื่ออัปเกรดความปลอดภัย นอกจากนี้ โรงไฟฟ้าแห่งนี้ต้องผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับนิวเคลียร์ที่ตั้งขึ้นมาใหม่หลังฟุกุชิมะ ไม่ได้ดูแค่ตัวเครื่อง แต่ดูถึงแผนอพยพ การสื่อสารกับชุมชน และการรับมือสถานการณ์เลวร้ายที่สุด แต่ความปลอดภัยบนกระดาษไม่เท่ากับความสบายใจของคน ตรงนี้ผมอยากหยุดไว้สักนิดนะครับ ถ้ามองในเชิงเทคนิคต้องยอมรับว่าโรงไฟฟ้านี้ปลอดภัยกว่าสมัยก่อนมาก แต่คำถามคือมันปลอดภัยพอสำหรับความผิดพลาดที่มนุษย์คาดไม่ถึงไหม ฟุกุชิมะไม่ได้พังเพราะเทคโนโลยีแย่ แต่มันพังเพราะการประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป ความประมาท และการตัดสินใจของมนุษย์ และนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนยังไม่สบายใจ เพราะต่อให้ระบบดีแค่ไหน ถ้ามีการปกปิดข้อมูล ถ้ามีการตัดสินใจผิดพลาด ผลลัพธ์มันก็รุนแรงเหมือนเดิม ความเห็นตรงไปตรงมา ในมุมผม ผมคิดว่าญี่ปุ่นจริงจังกับเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นจริง แต่ปัญหาคือ ความปลอดภัยมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันคือเรื่องวัฒนธรรมการรับผิดชอบ คำถามที่ยังค้างอยู่คือ ถ้าเกิดปัญหา ใครตัดสินใจ ใครสื่อสาร และใครรับผิดชอบทันที เพราะสุดท้ายแล้ว คนไม่ได้กลัวเครื่องจักร คนกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย แล้วถ้าญี่ปุ่นเดินหน้าจริง ผลกระทบจะหยุดอยู่แค่ในประเทศไหม
โอเค มาถึงตรงนี้หลายคนอาจคิดว่า ก็เรื่องของญี่ปุ่น เขาจะเปิดหรือไม่เปิด มันเกี่ยวอะไรกับเรา ผมบอกเลยครับว่า เกี่ยวมากกว่าที่คิด การตัดสินใจของญี่ปุ่นครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การเปิดโรงไฟฟ้า แต่มันคือการส่งสัญญาณไปทั่วโลก เพราะญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศธรรมดา ญี่ปุ่นคือประเทศเทคโนโลยีสูง มาตรฐานเข้ม และเคยเจอภัยนิวเคลียร์โดยตรง ถ้าประเทศแบบนี้ยังเลือกกลับมาใช้นิวเคลียร์ โลกจะตีความยังไง
หนึ่ง. ผลต่อทิศทางพลังงานโลก หลายประเทศกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกเดียวกันครับ ฝั่งหนึ่งคือพลังงานหมุนเวียน แต่อีกฝั่งคือความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เอ ไอ Data Center รถไฟฟ้า ทั้งหมดนี้กินไฟมหาศาล ญี่ปุ่นกำลังบอกโลกว่า พลังงานสะอาดอย่างเดียวอาจไม่พอ ถ้าไม่มีพลังงานฐานที่เสถียร นี่อาจทำให้ประเทศอื่น โดยเฉพาะในเอเชีย เริ่มหันกลับมามองนิวเคลียร์อีกครั้ง สอง. ผลต่อภาพลักษณ์นิวเคลียร์หลังฟุกุชิมะ หลังปี สองพันสิบเอ็ด นิวเคลียร์กลายเป็นคำที่หลายประเทศไม่อยากพูดถึง แต่ถ้าญี่ปุ่นสามารถเดินเครื่องโดยไม่เกิดปัญหา อย่างโปร่งใสและควบคุมได้จริง มันอาจค่อยๆ เปลี่ยนภาพจำของนิวเคลียร์จากความเสี่ยงเป็นทางเลือกจำเป็น ในทางกลับกัน ถ้าเกิดปัญหาแม้เพียงเล็กน้อย ความเชื่อมั่นของโลกจะพังลงในทันที และแรงกระเพื่อมจะรุนแรงกว่าฟุกุชิมะด้วยซ้ำ สาม. ผลต่อเศรษฐกิจและราคาพลังงานโลก ถ้าโรงไฟฟ้านี้เดินเครื่องได้เต็มกำลัง ญี่ปุ่นจะนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศน้อยลง นั่นแปลว่าความต้องการน้ำมันและก๊าซในตลาดโลกอาจลดลงบางส่วน ประเทศผู้ส่งออกพลังงานก็ต้องจับตาเรื่องนี้เช่นกัน พูดง่ายๆ คือ การเปิดโรงไฟฟ้าแห่งเดียว อาจส่งผลต่อสมดุลพลังงานโลกได้จริง แต่ตรงนี้ผมอยากเตือนอะไรอย่างหนึ่ง ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยี เงินลงทุน บุคลากร ระบบกำกับดูแล คำถามคือ ประเทศที่เห็นญี่ปุ่นทำมีของครบแบบนี้หรือเปล่า ถ้าประเทศที่ยังไม่มีระบบพร้อมรีบเดินตาม นั่นอาจไม่ใช่ความหวัง แต่เป็นความเสี่ยงรอบใหม่ของโลก ดังนั้นสิ่งที่โลกควรจับตาไม่ใช่แค่ว่าญี่ปุ่นเปิดโรงไฟฟ้าได้ไหม แต่คือเปิดแล้วโปร่งใสแค่ไหน รับผิดชอบแค่ไหน และรับฟังประชาชนจริงหรือเปล่า และสุดท้าย เรื่องนี้อาจเป็นเหมือนกระจกสะท้อน สะท้อนว่าโลกกำลังยอมรับว่าพลังงานสะอาดอย่างเดียวอาจไม่พอ และเรากำลังกลับมาเจอกับคำถามยากๆ ที่เคยพยายามหนีมันไป แล้วทั้งหมดนี้เราควรมองการตัดสินใจของญี่ปุ่นเป็นความกล้าหาญหรือความเสี่ยง
มาถึงตรงนี้เราลองถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วมองเรื่องนี้แบบภาพใหญ่กันอีกครั้งนะครับ ญี่ปุ่นกำลังจะเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากปิดไปเกือบ สิบห้า ปี เพราะเหตุการณ์ที่ทั้งโลกไม่อยากให้เกิดซ้ำอีก ในฝั่งรัฐบาลเหตุผลมันชัดมาก พลังงานไม่พอ ค่าไฟแพง ต้องลดคาร์บอน ต้องแข่งในเศรษฐกิจโลก ถ้ามองบนกระดาษ นี่คือการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมาก แต่ในฝั่งประชาชน โดยเฉพาะคนในพื้นที่ เรื่องนี้ไม่ใช่สมการพลังงาน แต่มันคือเรื่องชีวิต เรื่องความทรงจำ และเรื่องความเชื่อใจ
ฟุกุชิมะไม่ได้ทิ้งแค่ซากโรงไฟฟ้า แต่มันทิ้งบาดแผลทางใจที่ยังไม่หายดีจนถึงวันนี้ ความเห็นส่วนตัว พูดตรงแต่ไม่ฟันธงนะครับ ในมุมของผม ผมคิดว่าญี่ปุ่นไม่ได้ตัดสินใจแบบสะเพร่ พวกเขาลงทุนกับความปลอดภัยจริง ปรับกฎเข้มจริง และรู้ดีว่าถ้าพลาดอีกครั้ง ราคาที่ต้องจ่ายจะสูงมหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็เข้าใจคนที่ยังไม่สบายใจ เพราะนิวเคลียร์ไม่เหมือนความเสี่ยงแบบอื่น มันอาจมีโอกาสเกิดน้อยมาก แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ผลลัพธ์มันรุนแรงเกินจะย้อนกลับ สำหรับผมคำถามสำคัญที่สุดไม่ใช่ นิวเคลียร์ดีหรือไม่ดี แต่คือเราบริหารความเสี่ยงได้ดีแค่ไหน เราซื่อสัตย์กับประชาชนแค่ไหน และเราพร้อมรับผิดชอบจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมา ถ้าญี่ปุ่นทำได้จริง โปร่งใสจริง รับฟังคนจริง การเปิดโรงไฟฟ้านี้อาจกลายเป็นบทเรียนเชิงบวกของโลก แต่ถ้าพลาด โลกจะไม่ให้โอกาสครั้งที่ สาม แล้ว และนี่คือเหตุผลที่ทั้งโลกกำลังจับตาญี่ปุ่นอยู่ในตอนนี้
แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าญี่ปุ่นกำลังกล้าพอ หรือเสี่ยงเกินไป คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย ผมอยากอ่านความเห็นของทุกคนจริง ๆ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจข่าวโลกมากขึ้น หรือทำให้คุณมองนิวเคลียร์ต่างไปจากเดิม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบการเล่าข่าวแบบวิเคราะห์ยาวๆ ไม่รีบ ไม่ตัดสินง่าย ๆ ฝากกด Subscribe ช่อง TANIN Podcast เพื่อไม่พลาดคลิปแบบนี้ในตอนต่อไปครับ ผมจะพยายามคัดข่าวที่สำคัญจริง และเล่าให้เข้าใจง่ายที่สุด ขอบคุณที่อยู่ดูจนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ